ประวัติและความเป็นมาของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทย สวัสดีทุกคนครับ วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติและผลงานที่โดดเด่นของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งผู้แต่งเรื่องไตรภูมิกถา โดยพระราชประวัติของท่านมีดังนี้ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทรงเป็นพระโอรสพระยาเลอไทย และพระราชนัดดาของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และทรงเป็นพระมหากษัตริย์ของอาณาจักรสุโขทัยราชวงศ์พระร่วงลำดับที่ห้าและเป็นกษัตริย์องค์ที่หกแห่งกรุงสุโขทัย ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระยาง่วนำถม เดิมทรงปกครองเมืองศรีสัชนาลัย ในฐานะองค์อุปราชหรือรัชทายาทเมืองสุโขทัย พญาลิไทยทรงได้รับการยกย่องทั่วไปว่าเป็นกษัตริย์นักปราชญ์ ได้โปรดให้สร้างศิลาจารึกไว้หลายหลัก ทั้งภาษาไทย ภาษามคธ และภาษาขอม ได้แก่จารึกสุโขทัยหลักที่สองถึงหลักที่สิบ ศิลาจารึกเหล่านี้เป็นหลักฐานสำคัญยิ่งอย่างหนึ่งทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย ในส่วนของผลงานที่สำคัญของท่านมีดังนี้ หนึ่ง ทรงรวบรวมราชอาณาจักรสุโขทัยให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และขยายพระราชอำนาจออกไปได้เมืองระหว่างแควจำปาสักกับแม่น้ำปิง จนจดแม่น้ำน่านทางทิศเหนือมาไว้ในราชอาณาจักรสุโขทัย สอง ในด้านศาสนา พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทรงมีบทบาทสำคัญในการทำนุบำรุงและเผยแพร่พระพุทธศาสนา กล่าวคือได้ส่งพระสงฆ์ออกไปเผยแพร่พระพุทธศาสนาอย่างที่ต่างๆ เช่น ที่เมืองเชียงใหม่ พิษณุโลก อยุธยา และหลวงพระบาง ทรงโปรดเกล้าให้ซ่อมพระเจดีย์เมืองนครชุม ในพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ทรงประดิษฐานรอยพระพุทธบาทที่เขาสุมนกุฏ ซึ่งอยู่นอกเมืองสุโขทัย และในพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ โปรดให้สร้างวัดป่ามะม่วง พระองค์ทรงมีความเคารพเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนามาก ได้ผนวดเป็นสามเณรในพระราชมณเฑียร และผนวดเป็นพระภิกษุที่วัดป่ามะม่วงในกรุงสุโขทัย ทรงโปรดให้หล่อพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีขนาดเท่ากับองค์พระพุทธเจ้า ถวายพระนามว่าพระศรีศากยมุนี ประดิษฐานที่พระวิหารวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ สุโขทัย และสาม ในด้านภาษาและวรรณคดี พระองค์ทรงมีความเชี่ยวชาญในด้านภาษาและวรรณคดีเป็นพิเศษ ดังมีหลักฐานปรากฏในหนังสือไตรภูมิพระร่วง ว่าพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทรงนิพนธ์ขึ้นในพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ครั้งยังดำรงพระยศเป็นพระมหาอุปราช ครองเมืองศรีสัชนาลัย หนังสือไตรภูมิพระร่วงนี้ ซึ่งเป็นวรรณคดีที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา นับเป็นวรรณคดีไทยชั้นเยี่ยมเล่มแรกของไทย และทรงโปรดเกล้าให้จารึกเรื่องราวต่างๆในรัชสมัยของพระองค์ลงในแผ่นศิลา โดยเฉพาะศิลาจารึกกรุงสุโขทัยหลักที่ สี่ ซึ่งมีคุณค่ายิ่งต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยในสมัยสุโขทัยและประวัติศาสตร์เมืองพิษณุโลกเป็นอย่างยิ่ง